สนใจที่จะ เรื่องญัตติ ปัญหาเรื่องยาสูบและยาเส้น นะครับ จริงๆแล้วอยากให้เข้าใจตรงกันนะครับว่าการที่ผมเสนอญัตติเนี่ยครับ ไม่ได้ส่งเสริมให้คนไทย สูบบุหรี่นะครับคนละเรื่องกันนะครับ เป็นการปกป้องอาชีพนะครับของชาวไร่ยาสูบชาวไร่ยาเส้นนะครับให้มีความ มั่นคงนะครับซึ่งเป็นอาชีพที่ ทำกันมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมนะครับก็อยากให้มีความมั่นคงขึ้นก็เลยเสนอญัตตินี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้กรรมาธิการช่วย ช่วยกันหาทาง ช่วยเหลือนะครับก็อย่างที่ผม กล่าวไว้นะครับกรรมาธิการ การเงินการคลังนะครับก็อยากจะ ฝากนะครับอยากฝากกรรมาธิการการเงินการคลัง ช่วยพิจารณาแล้วก็เชิญหน่วยงานที่ มาช่วยการแก้ปัญหาเนี่ยหลายๆภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นกรมสรรพสามิตนะครับการยาสูบแห่งประเทศไทย แล้วก็ที่สำคัญคือชาวไร่ยาสูบครับต้องต้องต้องเชิญมาเพื่อที่จะ ได้รับข้อมูลรอบด้านนะครับก็ผมขอสรุปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับท่านประธาน
ครับขอบคุณมากครับ